สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง Sayan Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่มาพบกันนะครับ วันนี้ก็ มีวิธีการที่จะ กำจัดหอยคัน หรือไล่หอยคันนะครับ ออกจากแหล่งน้ำของเรานะครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันครับ ครับนี่ก็เป็นสถานที่นะครับที่ผมถูกหอยคันกัดนะครับ ก็ได้ลงน้ำแล้วก็ ปิดท่อน้ำนะครับ บริเวณ สระน้ำของผมเองนะครับ ก็เป็นที่อยู่ของ หอยคันนะครับ ตอนนี้ไม่กล้าลงไปในน้ำเลยนะครับ หลายท่านอาจเข้าใจว่าหอยคันกัด เกิดจาก หอยคันมาเกาะที่ตัวเรา หรือ น้ำเมือกของหอย ลอยมากับน้ำ ติดบริเวณตัวเรานะครับ ไม่ใช่นะครับ โรคหอยคันนะครับ เกิดจากตัวอ่อนของพยาธิใบไม้นะครับ ชาวนาชาวไร่เสี่ยงสูงนะครับ ที่จะเกิดโรคนี้นะครับ เมื่อเกิดแล้วก็จะทำให้เกิดอาการคันและมีผื่น หรือตุ่มขึ้นตามร่างกายนะครับ สามารถหายได้เองนะครับ หรือ สามารถที่จะทายาช่วยให้หายไวขึ้นนะครับ โรคหอยคันหรืออีกชื่อเรียกว่า โรคพยาธิหอยคันหรือ โรคน้ำคันนะครับ คือโรคผิวหนังที่เกิดจากพยาธิครับที่อยู่ในน้ำได้ชอนชัย เข้าสู่ ผิวหนังของเรานะครับ พยาธิเหล่านี้เป็นตัวอ่อน ระยะ เซอร์คาเรียของพยาธิใบไม้ของสัตว์นะครับ มันอยู่ตามวัวตามควายนะครับ ซึ่งมันมี host นะครับ หรือที่อยู่อาศัยเฉพาะ เป็นสัตว์นะครับ คนเราไม่ใช่ host ที่อยู่อาศัยเฉพาะของพยาธินะครับ พยาธิไม่สามารถเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยได้ เมื่อเข้าสู่ร่างกายนะครับ ก็จะตายหลังจาก ใช้ไประยะเวลาหนึ่งนะครับ บริเวณผิวหนัง เวลาชอนชัยไปที่บริเวณผิวหนังนะครับ ก็จะกระตุ้นให้เกิดอาการคันนะครับ จากปฏิกิริยานะครับ ตอบสนองของ host นะครับ พยาธิใบไม้ที่พบได้บ่อยในประเทศไทยนะครับ มีหอยคันตัวแบนนะครับ ลักษณะคล้ายเลขหนึ่งอะครับ เป็น host เฉพาะของเขาก็คือที่อยู่ อาศัยเฉพาะ ของพยาธินั่นเองนะครับ สำหรับกลุ่มเสี่ยงนะครับที่จะ เกิดโรคหอยคันนะครับ หรือหอยคันกัดนะครับ นอกจาก จะเป็นสัตว์เลี้ยงวัวควายแล้วนะครับ เพราะว่าโรคนี้มันสามารถติดต่อผ่านกันได้ทางน้ำนะครับ ดังนั้นกลุ่มเสี่ยงจึงเป็นชาวนาชาวไร่ โดยเฉพาะท่านที่ ทำงาน เอาแขนเอาขาเอาเท้าแช่ในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ที่อาจมี พยาธิ ใบไม้อยู่บริเวณนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีผู้ที่ สัมผัสกับแหล่งน้ำอยู่บ่อยๆนะครับ ก็มี ผู้ที่มีอาชีพ หาปลางมหอย เก็บผักบุ้ง หรือเด็กๆที่ชอบ เล่นน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆครับ อันนี้ก็อันตรายนะครับหนูๆน้องๆผู้ปกครองที่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ น้ำไม่สะอาดเหมือนที่เราคิดไว้นะครับ ดังนั้นนะครับต้องระมัดระวังด้วยในการ ลง ไปเล่นน้ำในแหล่งน้ำต่างๆครับ ครับสำหรับอาการ ของ หอยคันกัดหรือโรคหอยคันนะครับ ก็จะคันตามตัวตามแขนตามขานะครับ ปวดแสบปวดร้อน มีปุ่มขึ้นคล้ายๆกับยุงกัด อันนี้ผมก็โดนนะครับ โดนมันกัดเข้าไปนะครับ ผู้ป่วยบางรายนะครับ อาจจะมีอาการแพ้มากเป็นพิเศษนะครับทำให้เกิด ตุ่มจำนวนมาก ยิ่งทำให้เกิดอาการคันมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการรักษานะครับก็ สามารถนะครับ รักษาตามอาการนะครับ ถ้าเกิดอาการคันก็ทาคาราไมล์นะครับ หรือถ้ามีอาการแพ้ ให้ใช้ยาแก้แพ้พวก คลอเฟนิรามีนนะครับ แต่ถ้าหาก มีอาการแพ้ มากๆนะครับ ควรจะไปพบแพทย์นะครับ ครับสำหรับวิธีการป้องกัน หอยคันกัดหรือโรคหอยคันนะครับ เราก็ควรที่จะ ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ การแช่ในแหล่งน้ำ ธรรมชาติ ในเวลานานๆนะครับ โดยเฉพาะตามคันนา ตามแหล่งน้ำตามสระน้ำต่างๆนะครับ ถ้ามีความจำเป็นต้อง ทำงานตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ควรสวมบูทยาวๆนะครับ รวมถึง ถุงมือยางยาวๆนะครับ เพื่อไม่ให้อวัยวะ แขนขาของเราสัมผัสกับน้ำโดยตรงนะครับ ถ้าจำเป็นต้องสัมผัสกับน้ำโดยตรงนะครับ ก็ควรทาวัสลีนหรือน้ำมันมะกอก หรือน้ำมันพืชนะครับ หรือถ้าไม่มีเลยนะครับ น้ำมันดีเซลก็ทาได้นะครับ ทาตัว ก่อนลงสู่แหล่งน้ำในแต่ละครั้งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ พยาธิใบไม้นะครับ มาเกาะที่ผิวหนังของเรานะครับ หลังจากขึ้นจากแหล่งน้ำแล้วนะครับ ควรจะอาบน้ำให้สะอาดนะครับ ครับสำหรับวิธีการกำจัดหอยคันในนาข้าวนะครับ ก็ใช้น้ำปูนขาวนะครับ สาดให้ทั่วบริเวณที่หอยคันระบาดนะครับ ถ้าเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติสระน้ำของเรานะครับ ให้ใช้กิ่งสะเดาหรือใบสะเดานะครับ ทิ้งไว้ในแหล่งน้ำนะครับ ประมาณ 7 วันนะครับ หอยคันก็จะหนีไปนะครับ ครับเราก็ได้ใบสะเดาแล้วนะครับ ก็นำใบสะเดานะครับที่เราหาได้นะครับ ลงไปแช่บริเวณแหล่งน้ำที่มีหอยคันอยู่ครับ แช่ไว้เลยนะครับ ยิ่งแช่ได้มากมากยิ่งดีนะครับ แช่ไว้เลยนะครับ ทิ้งไว้ 7 วันนะครับ หอยคันก็จะหนีออกไปนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับสำหรับวิธีการกำจัดหอยคัน ไล่หอยคันออกจากแหล่งน้ำครับ